ควาย ควายเผือก ควายเผือก ควายไม่มีแค่ควาย วัวก็มีวัว นี่มันเข้าไปยังไงอ่ะ แป๊บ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 ไปยังไง
ถ่ายรูปป่ะจ๊ะ
เฮ้ย
ถ่ายเหรอ
ควาย ควาย เอ้ย ควาย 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 เอ้ย ควาย ควายไม่ละควายน่ารัก ควาย อืมเหม็น
โอ้เต๋
เยี่ยวควาย เยี่ยวควายรถ เยี่ยวควาย ควาย
นี่ในตัวสีเหลืองฟันขาวเกิน
จับได้ไหมเนี่ยกลัว
หลบนิดนึงได้ไหม
เอ้ยฟัน
โอเคครับ
เอ้ย
โอเค
แต่น้องแม่ขอดู
วัว เอาออกมาเนี่ยวัว วัวล้วนๆ เอ้ยหมู หมูมีหมูด้วยหมู หมู เนี่ย หมูแท้ๆเนี่ย กี่ตัวเนี่ยสอง
เยี่ยว
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว เยี่ยวเยี่ยวเฮ้ยเยี่ยวเยี่ยว ด้วยหมู หมู วัววัว ไม่มี น่าสงสารอยู่ โอ้ยนก นกไปทำรังในนั้น นกไปอยู่ในนั้นโคตรเยอะ
วิธีวิธี
นก
แม่เรียกข่าวมันโคตรน้อยอ่ะวิธี
ควาย กดเลย กดแล้ว
แล้วถ่ายพี่นะ เนี่ยมีจับ
ใช่กดแล้วจับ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 แล้ว พี่กี้จับอ่ะจับจับ พี่จับอ่ะเมื่อกี้ผมจับ จับมัน
กล้าจับบอกลองจับอย่างนี้ดู
มันเหม็น มันเป็นคุกกี้ มันเหม็น อย่า อย่ามันทรมาน
ตามปุ๊บนู่นก็ไม่ได้
ควาย
ลอง
จบละคลิปนี้คลิปนี้จบ